คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉัน ซึ่งมาถ่ายทำกันอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยอากาศในวันนี้ถือได้ว่าค่อนข้างหนาวเย็น จึงต้องมีการดูแลกันเป็นพิเศษ
แต่งตัวอะไรนะ
ใช่ด้วย เสิร์ฟมาพร้อม
อ่ะพี่ก้อง
หนาวมากครับแต่มีแอนอยู่คนไม่หนาวแล้ว
โอ้โห
เห็นไหม
หนาวไหมคะ ส่วนพี่ติ๊ก
หนาวมากโอ้ยสงสารสงสารสงสารหนาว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 สงสารพี่ก้องจริงๆเลยแต่ห้องนี้นี่ไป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 
ไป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 เขา
ชอบรัก
อืมไหนแอคดิ
รักพี่ก้อง รักมานานละ
นะ
ตัวจริง
แอะ โดยเฉพาะพี่ก้อง ที่ดูเหมือนจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษทั้งจากนางเอกและผู้กำกับ แอะทุกคนคะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่เจ๊ขอเคลียร์ด่วนเลยนะคะ
ของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วงห่วงใยรักใครถนอม
ไม่ได้เกรงกลัวแฟนเขาเลยนะ
คุณผู้ชมคะในวันนี้จะมีฉากที่พี่ติ๊กต้องคุกเข่าขอริต้าแต่งงาน
คุกเข่า หรือจับจับเอ่อหยิบแหวนคุกเข่าผมพร้อมที่จะดูแลคุณถ้าคุณพร้อมจะใช้ชีวิตไปด้วยกันเป็นพร้อมกับของห้องใส่เปิบตึง
หลวม ไม่พอดี
ตึง
ซึ้งๆเข้าไว้
พี่ติ๊กอ่ะหลวมอ่ะ
เขาเขาให้มาแบบนี้อ่ะ แหวนหลวมอะครับ พอดีตอนเราเป็นนิ้วป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วใส่พอดีเลยป้าแจ๋วใส่พอดีเลย
แอะ และทีมงานก็ต้องเผชิญปัญหาเรื่องแหวนแต่งงานหลวมไป เนื่องจากเป็นขนาดนิ้วของป้าแจ๋ว แอะ ป้าแจ๋วคะ ตกลงละครเรื่องเนี้ยนางเอกคือริต้าหรือว่าป้าแจ๋วกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะนอกจากอุปสรรคในเรื่องแหวนแล้วการถ่ายทำที่ต่างประเทศก็ยังมีอีกหนึ่งอุปสรรคใหญ่ นั่นคือเรื่องของเสียงรบกวน
ผมจำได้ว่าแหวนวงแรกผมให้คุณ ผมได้มาจากมหาตั้งแต่
อ๋อแพะมา
ผมทำหน้าที่ของผมเสร็จแล้วนะ ต่อไปเป็นหน้าที่ โอ้เสียงไม่ได้ครับ
เด็กเสียใจ
อ้ออ้อมีตั้งแต่เสียงรถ เสียงเครื่องบิน ยันเสียงเด็กร้องไห้ แล้ววันนี้ จะถ่ายเสร็จกันไหมล่ะคะเนี่ย
เสียงดังตังมา เสียงดังตังมี